ผมเป็นสมาชิกที่ได้สงวนคำแปรยติไว้ครับท่านประธานครับ ผมเอง ตอนแรกจะไม่อภิปรายในมาตรานี้ผมแปลไว้20%ครับ กรรมาธิการไปแก้ไขปรับลดไป7 ล้าน แต่ประเด็นที่ผมต้อง อภิปรายคือประเด็นที่ จำเป็นต้องกราบเรียนท่านประธานครับในส่วนของกรรมาธิการแก้ไข ผมไปตรวจสอบอยู่ในเล่มแล้วเนี่ย ประเด็นที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับ หรือท่านสมาชิกได้อภิปรายถึง ตัวมาตรา แล้วพูดถึงถ้อยคำชื่อของหน่วยงาน ก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับ ในร่างของสภาที่ส่งให้กรรมาธิการก็ดีนะครับซึ่งเป็นร่างเดิมเนี่ย แล้วก็ร่างกรรมาธิการก็ดีเนี่ย ถ้อยคำเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในตัวร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของพวกเรานะครับ เราจะยึดร่างตรงนี้เป็นหลัก ถ้าถ้อยคำใด ที่มันไม่สอดคล้อง นะครับถ้อยคำใดที่ไม่ถูกต้องถ้าปรากฏในร่างเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของสภา นะครับหมายถึงสมาชิกโดยรวม ที่จะมาพิจารณา ปรับแก้ให้ถูกต้อง และสอดคล้อง กับสิ่งที่ถูกต้อง นะครับเช่น ตัวบทกฎหมายใหม่ที่ออกมารองรับ โดยเฉพาะประเด็นที่ขออนุญาตท่านประธานด้วยความเคารพครับที่ท่านเรืองไกร ลีกิจวัฒนะขออนุญาตเอ่ยนามท่านฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้สงวนความเห็นแล้วก็มานำเสนอต่อสภาเรื่องของชื่อหน่วยงานนะครับ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เป็นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ประเด็นนี้เนี่ยสภาเราเอง คงละเลยไม่ได้นะครับถ้าถ้อยคำเหล่านั้นปรากฏอยู่ในเอกสารร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญมากเพราะมีผลต่อเรื่องของการนำเม็ดเงินไปใช้ และเป็นถ้อยคำที่อาจจะขัดกัน กับวิธีการเขียนกฎหมาย แต่ด้วยความเคารพผมเองตรวจสอบแล้วเนี่ย ในร่างพระราชบัญญัติของเรานะครับมัน เขียนเฉพาะ หน่วยงานแล้วก็แผนงานที่รองรับเพราะฉะนั้นรายละเอียดเหล่านี้เนี่ย จะอยู่ในเอกสารประกอบ จะอยู่ในเอกสารประกอบซึ่งไม่ใช่เอกสารที่เป็นตัวพระราชบัญญัติ ไม่ใช่เป็นตัวพระราชบัญญัตินะครับ จริงๆผมอยากจะฟังกรรมาธิการเสียงข้างมากตอบ แต่ว่าเกรงว่าจะหมดโอกาสที่จะได้พูดก็เลยกราบเรียนท่านประธานไป สิ่งใดๆก็แล้วแต่นะครับด้วยความเคารพเลยฮะ ถ้าเป็นเอกสารประกอบที่ไม่เกี่ยวกับตัวบทบัญญัติในบทบัญญัติของตัวกฎหมายเนี่ย สิ่งนั้นเนี่ยถ้ามันมีข้อ ผิดพลาดบกพร่องไม่สอดคล้อง ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย เป็นเรื่องของกรรมาธิการกับหน่วยงานที่ต้องคุยกัน ไปปรับไปแก้ให้ถูกต้อง ตอนแรกผมตกใจครับฟังท่านกรรมาธิการเสียงน้อยอภิปรายแล้วเนี่ยผมนึกว่าตัวนั้นมันจะปรากฏอยู่ในตัวร่างพระราชบัญญัติ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องแก้เลยนะครับ ไม่แก้ขณะที่กรรมาธิการข้างน้อยเขาเสนอความเห็นและเสียงข้างมากยังยืนอยู่เนี่ยก็ไปแก้ในชั้นของเมื่อผ่าน วาระสองครบทุกมาตราแล้วเนี่ยเป็นการทบทวน แก้ไขถ้อยคำก็ยังทำได้ แต่ด้วยความเคารพถ้อยคำเหล่านั้นไม่ได้ปรากฏนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ต้องฝากท่านประธานไปยังท่าน กรรมาธิการนะครับ ถ้ามีเรื่องเหล่านี้ท่านต้องจัดการให้เสร็จในกรรมาธิการ อย่าเอามาลกสภาครับขอบพระคุณครับ